สวัสดีครับ โอ้ ง่วง สวัสดีครับ อ่ะมาแล้ว
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชูชูสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เย้เครื่องเครื่องเพิ่ง land เมื่อกี้เลย อยู่บ้านแล้วครับผม โอ้ดูเลย
โอ้ย
เออดูแบบ โทรมมาก
ไงบ้าง ดูเหมือนไม่ได้นอน
นอนแต่ว่าตื่นเช้าไปสวดมนต์ สองวันติด ก็คือไม่ได้นอนนั่นแหละ <laughs> ไปสวดมนต์เลย อยู่วัดมาครับผม เชิญเชิญ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับ อืม สวัสดีตอนหกโมงเย็นได้ไหมครับทุกคน
สวัสดี
ว้าว ตื่นตีสามป่ะสวดมนต์ใส่ตีสวดประมาณตี สี่ตีห้าแต่ผมไม่ได้ตื่นนะผมตื่นไม่ไหวผมตื่นหกโมงตีห้าหกโมง ตีห้า ครึ่งหกโมงประมาณนี้ครับตีสี่ตีสามไม่ไหวจริงๆครับ ช่วงวีคที่ผ่านมาคือหนักแล้วนี่ก็ หนักอีกนะครับถือว่าได้ ฝึกจิตใจ
นี่ผมก็ เพิ่ง
Happy birthday boss thank you ขอบคุณนะครับผม
เอ๊ะ
ดื่มน้ำหน่อยนะ
อยู่ตัดผมเหรอ
หืม
ตัดผมมาเหรอ ทำไมมันดูสั้นลง
ถามจริง ใส่หมวก มาเปล่าถามจริงว่าจำไม่ได้เหรอ ที่ ไป ถ่ายวันนั้น The Boy Fitting ก็ตัดแล้ว
หรอมันดูสั้นลงกว่าเดิมอ่ะ
ไม่ได้ตัดเพิ่มยาวเท่าวันนั้นแหละ โอ้ย ไม่ตาไป เหมือนใส่คอนแทคสีเลย
อืม
ใช่ไหม
ตาโต ง่วงมากวันนี้นอนน้อยมากวันนี้ไปซ้อมเต้นแต่เช้าอ่ะตื่นเช้าเกิน
น้องอึนไปไหนครับน้องอึนไปไหนครับ
ไปซ้อมเต้นครับผม ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวไปธุระต่อครับผม
อืมธุระอะไรอ่ะ ไปด้วยได้ปะ
มาดิ
พรุ่งนี้ เจอกันนะครับ ทุกคน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะไปกันตั้งแต่กี่โมงไม่อุ้ยไม่บอกดีกว่า
โอ้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้ามาก
เช้าเช้าเหมือนกัน แต่เดี๋ยวคืออย่างเงี้ยแหละ ร่างกาย เอ๊ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีไอติมแจกด้วย
อืม
จากบอสโนอื่นนะครับทั้งหมดสองร้อยเสิร์ฟ ใช่
ใช่แล้วครับผม
สามารถ
กินกันได้นะครับ
ถ่ายลงแท็กมาได้นะครับผมไปเล่นแท็กได้นะพรุ่งนี้มีไอติมทั้งสองร้อยเสิร์ฟขอร้องเสิร์ฟละหนึ่งคนนะ โอเคไหมครับที่รัก อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้โซมมากเลยอ่ะ คือเพิ่งรู้ว่าการไปวัดกลับมาคือโทรมขนาดนี้เพราะมันไม่ได้นอนเนาะ ตื่นเช้า วันนี้ตื่นเช้าแล้วก็บินนะครับ ผมไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่มานะทุกคน เดี๋ยวไฟมันไม่สว่าง บอสทำไงให้อึนเลิกดึงผม เซ็ตผมครับอึนจะไม่ดึงผม
ดึงผมเพราะว่ามัน แข็งโป๊กเลยเหงื่อเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวดึงเป็นเพื่อน
เขาให้บอกให้เลิกดึงมาดึงเป็นเพื่อนอะไร
ไปปฏิบัติธรรมกี่วันครับ ไปทั้งหมดจริงๆเข้าวัดทานแค่สองวันครับวันแรกไปถึงมืดเลย ก็คือเลิก เดี๋ยวนะวันนั้นทำอะไร วันนั้นถ่าย อ๋อวันนั้นไปถ่ายงาน เลิกปุ๊บก็บินไปอีกวันก็คือตื่นตีห้าเลย ซัดเลย <coughs> โหดอยู่เหมือนกัน รอดูเด็กกาลเวลานะคะ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับพรุ่งนี้
ใช่แล้ว
วันนี้น่าจะ
เราจะ
สลบเหมือบวันนี้
เป็น กลับมาเป็นบอสโนอึลนะครับคิดถึงกันไหม สามปีที่ผ่านมา
ใช่แล้ว คิดถึงกันไหมครับ เอ้ย อย่า
ฉันคิดถึงคุณบอสและโนอล
เอ้ย
ชุนชุน
นี่อันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อน ถ้าสมมติว่า เลือก มีพลังวิเศษได้หนึ่งอย่าง อยากมีพลังวิเศษ
อ๋ออันนี้ผมตอบไปแล้วครั้งที่แล้ว
เอาเหรอ เอา
ใช่
คอนเทนต์ซ้ำเหรอเนี่ย อ้า
ใช่ผมตอบไปแล้ว
วเหรองั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้า
เป็น
ถ้าเลือกได้ว่า ว่าอะไรดี พลังวิเศษไปแล้วเหรอ อันนี้ไม่ได้ น่าจะกดซาวสักหน่อย ตะดึงตะดึง คุณซ้อมคุณซ้อมหนักไหมเนี่ย
สุด
อืม นี่ เดี๋ยวต้องเต้นให้ดูนะพรุ่งเนี้ย สักหนึ่ง
ๆได้เลย แอโรบิกอะได้อยู่
แอโรบิกอีกแล้วแอโรบิกซิ
หัวเหม่งมากเลย
น่ารัก ขอบคุณครับ นะ โอ้โหหน้าสดไม่ได้เลยวันนี้คือแบบ เหนื่อยมากอ่ะ ไม่ได้เข้าปฏิบัติธรรมอย่างนี้นานแบบมากแล้ววันนี้ก็คือแบบ full system มาก ล้าเหมือนกัน แต่สภาพจิตใจแบบ fulfill มาก นะฮะ ไอ้ ไง Happy Birthday ยัง Happy Birthday
Happy Birthday
ก่อน
แล้ว
Happy Birthday ก่อน
Happy Birthday แล้วก็บอกไปว่าเดี๋ยวจะไปพูดต่อหน้าไง
Happy Birthday ก่อน เด้
เดี๋ยวร้องให้ฟังเลย
ก็ได้ครับมันก็เป็นมันน้อยใช่ไหมไม่ได้ชวน
Happy Birthday Happy birthday to you
โอ้โอ้
Happy birthday to you
โอ้โอ้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อู้อู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป Happy birthday ต่อหน้า
ขออะไรวะ เปิดคอร์ดสิครับ
จะเล่นเพลงอะไรอะ
ลูกอม
อืมดึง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 นะนะ
ได้ ไอ้คุณเล่นเพลงนี้เป็นนี่
ใช่เป็นนิดหน่อยเป็นนิดหน่อยครับ
อันนั้นดูคอร์ดก่อน ลืมแล้วอ่ะ เอาเพลงให้ฟังดีกว่า ดวงฉันลอยและมอบความรักให้กัน เฮ้ย <coughs> มาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอฮะป่ะเดี๋ยวนี้ร้องเพลงให้ฟังนะ
มา
แต่ก่อนจะร้องเพลง <coughs> นั่นแหละก็ยังเป็นคำถามเดิมว่าถ้ามีพลังวิเศษ อยากมีพลังอะไร
นี่ตอบไปแล้ว อยากรู้
ตอบอีกขอไลฟ์นี้อีกรอบหนึ่งขอคำตอบอีกรอบหนึ่ง
คำตอบกัน พลังพิเศษเหรอ เป็นตอบแบบใหม่แล้วกัน เป็นอ่านใจแล้วกันอ่านใจ
ใจ อ่านใจทำไมถึงต้องอ่านใจ
จริงๆแบบพลัง จะได้รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรามั้ง
อืม แล้วทุกวันนี้อ่านไม่ไม่อ่านใจเหรอ
อ่าน ได้อยู่ เก่ง
อืม นี่ของผมล่ะครับของผมน่าจะเป็น พลังแห่ง จะเสกให้เธอมาเป็น my boo ทาคิโอ คารันโดอะโดโดโด love you love you จะเสกเธอมา พี่มันรักแต่หนู แบบว่าไปเกิดคีมาต่อมากเลย
ก็จริงๆอ๋อนึกนึกออกแล้วถ้าสมมติเลือกมีพลังพิเศษอีกอย่างใช่ไหมรู้สึกว่า
เบเบ
อยากเอาตัวเองเข้าไป ใน โลกคู่ขนานหรือว่า อดีตและอนาคตได้
อืม
ที่ว่า
อื ม
parallel อะ parallel ที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าอ่าสมมติเราสามารถไปในอนาคตหรือไปในโลกคู่ขนานได้เราจะสามารถได้เจออะไรบางอย่างที่ในโลกนี้มันไม่มีแล้วเราสามารถนำอันนั้นนะกลับมาใช้ในโลกนี้ซึ่ง
อืม อืม
อะไรบางอย่างที่โลกนี้ยังไม่ได้คิดค้นแต่ว่าอีกโลกหนึ่งคิดค้นแล้วเราเอากลับมาเราจะเป็นเจ้าแรกของโลก เราก็จะรวยอื้อซ่าไปเลยอ่าใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้อนาคตได้อย่างเงี้ยเราจะอ่าสมมติเรารู้ว่า
อืม
เดือนหน้า ออกเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดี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 
ใช่ไหม รู้
ดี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 
สึกว่าเป็นความสามารถที่เจ๋ง
ถ้าผมมีพลังวิเศษเหรอ เออ พลังวิเศษอะไรดี
นี่ว่าไม่มีพลังวิเศษไหนดีแบบแบบทำให้มีความรู้แล้วอะ
อืมทำให้มีความสุข อีกหนึ่งอย่างเลยคือ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวจะธรรมะมาเลยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า อ่า สวิตช์ปิดเปิดความรู้สึกแล้วกันถ้ามีพลังวิเศษ อืม
เพราะว่า
เพราะว่า คิดว่า คนเราเนี่ย ถ้าในเรื่องของอารมณ์เนี่ย น่าเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา จะมีความสุขก็ได้ หรือจะทุกข์ใจก็ได้ จะโฟกัสสิ่งที่ดีก็ได้จะโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้ามีพลังวิเศษหนึ่งอย่างที่สามารถเสกให้ ความรู้สึกนั้นหายไปหรือว่า
อืม
อะไรที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกอะไรเงี้ยมันน่าจะ มีดีต่อการใช้ชีวิตมากๆอืม
จริง เห็นด้วย
ประมาณ คิดว่า เจออะไรที่ไม่ใช่ว่ากดปิดไฟปั๊บ
อืม
อืม <laughs> เหมือนสวิตช์ไฟ อืม แต่ฉันมีพลังวิเศษจริงๆเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละครับ มาฟังเพลงดีกว่า แล้วลงไปกี่โมงเนี่ยเราไม่ให้ฟังก่อนนะ
อืม
เอ้ยเราไปชวนทุกคนไปพรุ่งนี้ก่อนดีกว่าพรุ่งนี้วันที่แปดนะครับผมพรุ่งนี้คือวันอะไรทุกคน
ใช่ ทุกคนพรุ่งนี้บวงสรวงนะ
พรุ่งนี้บวงสรวงนะครับ ใช่แล้ว
ซีรีส์นะครับผมใช่ซีรีส์ของพวกเราในรอบ
มากัน เยอะๆนะ
สองถึงสามปีเลยนะมากันเยอะๆนะครับผม
ใช่แล้วครับเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้า ไกลสุดหัวใจ สุดสายตา นี้แหละ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยรอความรักให้กัน ก็คงมีที่คอยดูแลรัก ฉัน หัวใจ จากนี้ ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะ ไร ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักแต่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอ
มันเป็นของเธอ
รู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เอาที่ลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
เอ้ย ดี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 
เจ๋ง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 
ชอบ ท่อนไอ้เนี่ยอะไรนะที่เราว่าต่อให้โลกสลายหายไปกับเธอ เห็นอะท่อนเนี่ยน่ารักมากเลยอะ
อ๋อ ครับ ชอบ ไหน
อืม เป็นเพลง
อืม
ที่แบบเมื่อก่อนฟังบ่อยมาก
อืม อื ม เพราะว่า
ไม่รู้ชอบ
อะไรดี เดี๋ยวคุยเรื่องอะไรดีทุกคนมีอะไรอยากรู้ไหมครับ มีอะไรอยากคุยกับผมไหม มีอะไรอยากคุยกับพวกเราไหมครับ
มีไหม จ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีสามพัน พรุ่งนี้อย่ามาหาจางมาสิครับ ทานข้าวยังยังไม่ได้ทานข้าวเลย อื
อยากกินอะไร
ม นี่อาจะสั่ง สเต็กกับสลัดมากินเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หน้าบวม
อืม
โอเค ตกไหมครับไม่ตกแล้วครับผม สองร้อยไม่พอพอไปห้าร้อยคนถ้าพรุ่งนี้นับไม่ถึงห้าร้อยคนนะ เออ
จริงจะรอดู
ถ้าพรุ่งนี้นับไม่ถึง ห้าร้อยคนนะ
ถ้าไอติมเหลือนะ เราจะกินกันเอง
ใช่ เราจะกินกันคนละ ยี่สิบแท่ง
อืม กินคนเดียวนะยี่สิบแท่งน่ะ
ยี่สิบถ้วย พรุ่งนี้ติดงานนะอืม จริงเหรอ อ๋อมันตรงกับวันวันจันทร์นี่นะไม่เป็นไรครับเอาที่สะดวกแล้วกัน
ใช่
เออพรุ่งนี้มันมันตรงกับวันจันทร์ด้วย
เข้าใจ ได้ครับเพราะว่าเป็นวันทำงานเนาะ
กินอะไรอ่ะลูก เรียบร้อย เกลี้ยง
โอ้ยเขาบอกหิวหมูกระทะแล้วนะเฮียชัย
รับรองว่า อร่อย
หมายถึงหมูกระทะ
ครับ ขอเพลงหน่อยครับอยากฟังเพลงอะไรครับผม
ขอเพลง เอ่อ เพลงไหนดี
เมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานไปนี่มานี่ใช่ไหม
เขาบอกว่าเฮียชัยต้อง ยกเตาทุกโต๊ะนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าเฮียชัยต้อง ยกเตา
ได้
ทุกโต๊ะนะ
ดี ได้เลยได้เลย
ทุกคนเห็นโปสเตอร์ไหมกล้ามแขนเฮียชัยนี่บิ้วมาเพื่อยกเตาให้ทุกคนเลยนะ
เฮ้ย ชวนชวน ฉี่แล้วเปล่าลูก
ไปไหนแล้ว
อยู่เนี่ยอยู่ข้างล่างตรงขาเลย เดี๋ยววันที่สิบหาที่เงินนะได้เลยครับมาเจอกันเยอะนะครับ รักแรกพบหน่อยได้ไหมได้เลยครับผม <coughs> รารา
อึ ขี้เกียจขับรถไปมากรถติดแน่เลย
ไปไหนอ่ะวันนี้ไม่นั่งรถตู้เหรอ
วันนี้ไม่นั่งรถตู้ วันนี้เป็น day off ของพี่คนขับให้เขาพักผ่อนครับผม
วันอาทิตย์
ใช่
รักหนึ่งพบ
เดี๋ยวฉันจะไป แถว เมืองเพราะว่า ม
แถวเมืองี
ใช่มีบางคนเขา
แถวเมือง
จะลากฉันไป เก็บโปรเจกต์เธอ
หืม ใคร คุณครูเหรอ
ทำวัน เออทำวันนะจะไปให้ได้เลยจะเก็บโปรเจกต์
เฮ้ย
แต่ว่าพอดีว่าแถวนั้นฉันมี
ไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเธอเขาเขาเขาบอกว่าเขาจะไป ฉันก็เลยบอกว่าได้เพราะว่าฉันก็มีโปรเจกต์ที่ฉันต้องไปเก็บเหมือนกัน
ฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเรื่องเป็นร้อนจนทรมาน เราก็โดนแม่มดสะกดรันที่นั้น ฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่
โอ
ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนมันทุกสิ่ง
้
เกิดขึ้นจริงใช่ฝัน ไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่ จริง
อ่า เก่งมาก
เก่งมาก
ฉันอยาก undercut อยาก undercut มากเลยผู้กันผู้กัน undercut ได้ไหม แบบติด
การต้องไว้หน้ามา
เนื้อหัว อืมหน้าผากหน้าม้าแบบว่า แบบปื๊ดอย่างเงี้ยเผื่อวันหยุดจะได้แบบว่าเสยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยหรือมัดผมเอา
ไงผู้กันก็ไว้หน้ามาแบบนี้ ฉันจึงใช้เพ้อไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริ
พรุ่งนี้จะได้เห็นหน้ามาน้องภูไหมไม่ได้เห็นนะครับผม
ง
น่าจะตัดช่วงเปิดกล้องเลยครับ
เติมไม่ติด โอเคครับทุกคนพรุ่งนี้เจอกันนะ เนาะ
ใช่ พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับผมงานบวงสรวง The Boy Next World คนละกาลเวลานะครับ
ได้ ใครยังไม่แลกฟอร์ไปแลกกันได้
ใช่
เล่นแท็กกันอยู่นะฝากด้วยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยว ไปแลกฟอร์นะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ให้ น้องเอิญไปอ่าไปไหนนะไปเก็บโปรเจกต์ไปทำธุระเนอนส่วนส่วนผมขอไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะนอนเร็วหน่อยเพราะว่า
ไปทำธุระใช่แล้วครับ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้หกโมงก็คือง่วงมากแล้วนะครับ
จริงครับ
<laughs> <laughs> ดูดิหกโมงง่วงมากอ่ะไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้คือแบบ ง่วงละโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้ เจอกัน
เจอกันครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย see you นะ
บ๊ายบาย
เอาร่มมาด้วยเอาพัดลมตัวเล็กๆมาด้วยนะครับร้อนยาดมมาด้วยนะ
ใช่เดี๋ยว มันร้อนนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็จิบน้ำบ่อยๆด้วยเป็นของนะครับเดินทางมาปลอดภัยนะครับผมอ้อขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกครับ จบข่าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย